สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนครูตู่แฟรี่นะคะ พบกับรายการหมอคนแรกกับครูตู่แฟรี่ตอนที่ สามร้อยแปดสิบสอง อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดรัวส่งกำลังใจให้ครูในการไลฟ์ในวันนี้ได้เลยนะ วันนี้ปรับสมดุลฮอร์โมนทั่วร่างกายเลยค่ะทุกคน ฮอร์โมนเปรียบเสมือนคำสั่งการนะ เป็น messenger นั่นเองที่สมองจะเป็นตัวใช้บอกใช้สั่งร่างกายว่าจะทำยังไงกับร่างกายต่อไปดีอ่าเป็นเหมือนม้าเร็วค่ะ จริงๆ จริงๆ ถ้าพูดให้ง่ายๆ ก็เหมือนเป็นสมองเป็นผู้นำเนาะในการสั่งการอ่ะแต่แต่ละอวัยวะเขาจะตอบสนองได้อย่างไร มันก็ต้องมีการสื่อสารเหมือนมนุษย์มีการสื่อสารผ่านทางภาษาถูกต้องไหม เราจะเข้าใจเราจะรับฟังกันเนี่ย มันจะต้องมีภาษาเป็นตัวกลาง เช่นเดียวกันร่างกายของเราจะรับคำสั่งจากสมองด้วยการส่งสัญญาณผ่านตัวที่เรียกว่าฮอร์โมนอ๋อวันนี้นะใครที่แบบเออฮอร์โมนของเราด้านไหนมีความผิดปกติไปเราสามารถแก้ให้ตรงจุดได้นั่นเองอ่าใครที่มาแล้วครูตู่ฝากกดแชร์ด้วยนะ วันนี้ระหว่างที่พวกเราทำนะระหว่างที่พวกเราฟังครูตู่มีสามอย่างให้พวกเราสามารถทำตามได้ระระหว่างที่ครูตู่อธิบายนะ อันที่หนึ่งอ่ะตอนที่ครูนำเมื่อกี้ ทีนี้ครูจะกำปั้นอย่างนี้นะพวกเราลองดูตรงข้อนิ้วมือตรงนี้ค่ะ ข้อนิ้วมืออยู่ตรงไหนตรงที่อ่าตรงนิ้วนี้นะ มันจะเป็นข้อนิ้วกลางตรงนี้ตัวเองเออตัวเอง <laughs> ตัวเองนะ ทุกคนลองกำหมัดแบบนี้แล้วลองใช้ตัวข้อนิ้วมือค่ะ ข้อนิ้วเนี่ยค่อยๆกดลงไปตรงข้างๆขมับและหัวคิ้วตรงนี้ทุกคน รวมถึงไรผมอ่าซ้ายและขวา